สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีพี่น้องอสมวันนี้ข่าวสารที่นำเสนอเป็นเรื่องของสินเชื่อสำหรับคนที่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เงิน และก็ต้องการจะกู้เงินที่ถูกระบบ ไม่ประสงค์จะกู้นอกระบบเพราะดอกเบี้ยจะโหดกว่านี้หลายเท่านะครับ สินเชื่อดังกล่าวเนี่ยมีสินเชื่อชื่อว่ากรุงไทยใจป้ำนะเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับกู้ได้ทุกอาชีพอนุมัติไวผ่อนหมื่นละ10 บาทต่อวันนะ ท่านดูนะครับ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสินเชื่อเงินด่วนกรุงไทยใจป้ำสำหรับ บริการกู้เงินด่วนเงินเดือนเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้กู้ได้เนี่ย ก็จะต้องมีเงินเดือน 15,000 บาทแค่มีสลิปเงินเดือนกู้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กไม่ต้องไปธนาคารนะย้ำนะครับ ใครที่ใช้บริการของกรุงไทยเน็กอยู่ก็สามารถยื่นกู้ผ่านกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือว่าวงเงินกู้ฉุกเฉินสูงสุดได้ 5 เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็กู้เงินด่วนออนไลน์ได้เพียงมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกันนะ กู้สินเชื่อเงินด่วนอนุมัติเร็วได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับท่านสมัครได้เลยนะ ใครที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็ไปที่บริการนะครับแล้วก็เลือกได้เลย ทีนี้นะครับนี่คือการดาวน์โหลดนะคะถ้าใครไม่มีแอปนะครับถ้าใครมีก็เข้าไปที่กรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการคำนวณกู้เท่านี้ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ อาชีพของคุณนะครับ ได้ทั้งพนักงานเอกชนพนักงานของรัฐรัฐวิสาหกิจนะครับผู้ประกอบการรายย่อยเอาสมมติว่าเราเป็นผู้ประกอบการรายย่อยท่านก็เลือกนะครับ รายได้ต่อเดือนสมมติว่าประมาณสัก 20,000 นะ และเราต้องการกู้เงินไม่เยอะนะครับ ต้องการเพียง 30,000 นะ เอามาใช้แบบเร่งด่วนนะครับ ต้องการผ่อนเท่าไหร่สมมติว่า ต้องการผ่อนสัก 24 เดือนนะ ก็ระบุไป ดูผลการคำนวณท่านก็ติ๊กนะครับ ระบบก็จะคำนวณ การผ่อนชำระให้ท่าน ก็จะตกอยู่เดือนละ 1,556 บาทนะครับวงเงินกู้ 30,000 ดอกเบี้ยปกติ 22% นะนี่คือวิธีการคำนวณท่านดูแล้วถ้าสนใจนะครับคำนวณแล้วพอไหวนะสมมตินะ ว่าใครที่พอไหวก็ดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กได้เลยนี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะ ไม่ว่าเฉพาะอสม.อย่างเดียวนะใครก็ได้ที่มีรายรับ 15,000 บาทขึ้นไป ก็บอกต่อๆกันไปนะครับคนที่มีความจำเป็นก็ยังมีเยอะอยู่นะ หวังว่าข่าวสารนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ